หนังเปิดมาด้วยบรรยากาศที่เรียบง่ายแต่หลอนแบบแปลกๆเลยนะ คือกล้องค่อยๆ เคลื่อนตามถนนชนบทเส้นยาวมาก โล่งจนเห็นแต่ท้องฟ้ากับไร่ข้าวโพดสุดลูกหูลูกตา เพลงในวิทยุเป็นเพลงเก่าแนวคันทรี เสียงแหบๆ ฟังแล้วเหมือนหนังสยองขวัญยุคเก่าเลยอะเราจะได้เห็นรถเก๋งคันหนึ่งวิ่งอยู่บนถนน ในรถมีพี่น้องสองคน ทริช คนพี่ที่ดูใจเย็น แต่ปากจัดนิดๆ กับแดรี่ น้องชายที่ชอบกวน ชอบพูดมาก แถมยังชอบแหย่พี่สาวตลอดทาง ทั้งคู่กำลังขับกลับบ้านจากมหาลัย ใช้เส้นทางเปลี่ยวๆกลางทุ่งแบบไม่มีสัญญาณโทรศัพท์ด้วยนะ คือดูแล้วจะรู้สึกเลยว่า ถ้ามีอะไรเกิดขึ้นตรงนี้ไม่มีใครช่วยแน่ๆ แล้วฉากนี้มันค่อยๆ พาเราเข้าไปในโมเมนต์ของพี่น้องที่เถียงกันแบบคนรู้จักกันมาทั้งชีวิตอะแดรี่พูดเรื่องป้ายทะเบียนรถคนอื่น แล้วก็ชอบเล่นเกมทายคำทริชก็แบบเลิกเล่นได้ยังขับรถไปเถอะ แต่บรรยากาศมันเริ่มอึดขึ้นเรื่อยๆ เพราะว่ากล้องมันถ่ายให้เห็นว่าข้างทางไม่มีอะไรเลย นอกจากถนนที่ทอยาวไม่มีที่สิ้นสุด แล้วอยู่ดีๆ เสียงเครื่องยนต์วูวูวูโผล่มาจากด้านหลัง มีรถบรรทุกคันหนึ่ง ขับตามมาด้วยความเร็ว แล้วก็บีบแตรยาวแบบบีมเสียงดังสะเทือนลั่นถนน สองพี่น้องในรถถึงกับสะดุ้งเลยครับ คือมันขับไล่ติดตูดจนทริชต้องรีบหักหลบข้างทาง รถบรรทุกสีสนิมสนิม ควันคลุ้งเต็มถนน ผ่านไปอย่างรวดเร็ว ทิ้งกลิ่นและเสียงเครื่องยนต์ไว้จนขนลุก ผมจำได้เลยตอนดูครั้งแรกนี่แบบ เฮ้ย รถบรรทุกบ้านี่มันอะไรของมันวะ หลังจากนั้นพวกเขาก็พยายามขับต่อเหมือนทุกอย่างจะสงบลง แต่จู่ๆกล้องก็จับไปที่ข้างทาง เห็นโบสถ์ร้างเก่าๆ แล้วเราจะเห็นชายร่างใหญ่ในชุดโค้ทยาวสีดำกำลังลากศพบางอย่าง ลงไปในท่อระบายน้ำใต้พื้นโบสถ์สองพี่น้องเห็นเต็มตาเลยครับ คือขับผ่านแบบช้าๆ แล้วเห็นภาพนั้นแวบเดียว แต่พอเจอแบบนั้นใครจะไม่ตกใจอะแดรี่พูดเสียงสั่นๆว่า พี่ พี่เห็นเหมือนผมไหมวะ ทริชตอบแบบเสียงแข็ง แต่แฝงด้วยความกลัว ฉันไม่อยากรู้ด้วยซ้ำว่าเห็นอะไร คือบรรยากาศในรถมันเงียบมาก ไม่มีเพลง ไม่มีวิทยุ มีแต่เสียงลมพัดจากถนนที่ว่างเปล่า แต่ในหัวทั้งคู่คือพยายามคิดอยู่ว่าเมื่อกี้เราดูผิดไปเองหรือเปล่า แดรี่ยังพยายามพูดแบบขำๆเพื่อคลายเครียด หรือมันอาจจะแค่ถุงผ้าก็ได้มั้ง แต่ทริชหันครับไปเลย ถุงผ้าอะไรล่ะ มันมีขามันดิ้นด้วยนะ แล้วทันใดนั้นเองครับ วูวูวูเสียงเครื่องยนต์ดังมาจากด้านหลังเหมือนพายุ แดรี่หันไปมองกระจกหลัง เห็นรถบรรทุกคันใหญ่เก่าคร่ำพ่นควันคลุ้งกำลังพุ่งมาทางพวกเขาอย่างบ้าคลั่ง เฮ้ย มันคันนั้นนี่หว่า แดรี่ร้อง คันที่อยู่หน้าโบสถ์ร้างนั่นน่ะ ก่อนที่ทั้งคู่จะตั้งตัวได้ โคร ม รถบรรทุกคันนั้นชนเข้าที่ท้ายรถพวกเขาเต็มแรง เสียงเหล็กเสียดสี เสียงยางลั่น แดรี่พยายามจับพวงมาลัยแน่นสุดชีวิต พี่โทรหาตำรวจเร็ว ทริชรีบควานหาโทรศัพท์ในกระเป๋า สั่นจนแทบทำอะไรไม่ถูก พอเปิดเครื่องปุ๊บก็น่าเสีย แบตหมด แดรี่ถึงกับสบถออกมา ให้ตายสิ งั้นเสียบชาร์จในรถสิ แต่ทริชตะโกนกลับที่จุดบุหรี่เสียแดรี่มันชาร์จไม่ได้ ตอนนั้นในรถมีแต่เสียงทะเลาะปนเสียงเครื่องยนต์ไล่หลัง แดรี่เริ่มโมโห เห็นไหม บอกแล้วว่าให้เอารถฉันมาแทน ทริชก็สวนกลับ ตอนนั้นใครบอกเองว่าอยากขับ คือทั้งคู่กำลังเถียงกันอยู่แท้ๆ แล้วอยู่ดีๆ โครม อีกทีครับ รถบรรทุกคันนั้นชนเข้ามาอีกรอบ เต็มๆแบบไม่ยั้ง เสียงกระแทกทำให้ทั้งคันสั่นสะเทือน จนแดรี่ประคองรถแทบไม่อยู่ รถของพวกเขาเหวี่ยงออกนอกถนน หักหลบลงข้างทางฝุ่นคลุ้งเต็มไปหมด เสียงเบรกดังยาว ก่อนที่รถจะหยุดนิ่งด้วยความแรงของแรงเฉื่อย ทั้งคู่หอบหายใจแรง เหงื่อแตกมือสั่นไปหมด แล้วสิ่งที่น่าขนลุกคือ รถบรรทุกคันนั้นมันไม่ได้หยุด มันแค่ขับผ่านไปช้าๆ เหมือนไม่เกิดอะไรขึ้นเลย แดรี่หันมามองพี่สาว พี่โอเคไหม เสียงเขายังสั่นอยู่ ทริชก็พูดแบบเหนื่อยหอบ ฉันโอเค แต่ไอ้บ้านนั้นมันอะไรกันแน่
แดลี่ยังคาใจไม่หาย เขาเดินวนไปมาพูดกับตัวเอง มันต้องเป็นไอ้คนที่โยนของลงหลุมแน่ๆพี่ มันเห็นเราด้วยแน่เลย แต่ทริสตะโกนสวนทันที อย่าพูดแบบนั้นได้ไหม ฉันอยากแค่ขับออกไปจากที่บ้าๆนี่เท่านั้น ระหว่างที่ทริสพยายามสตาร์ทรถอีกครั้ง เครื่องก็ดันอืดๆ เหมือนจะไม่ติด คือหนังมันจงใจทำให้เรารู้สึกว่า โอ้โห ตอนนี้ถ้ามันกลับมาอีกคงตายแน่ เสียงสตาร์ทแครกแครกแครกกล้องอยู่กลางถนนเปลี่ยวๆนี่แหละ แดลี่พูดเสียงสั่น พี่ พี่คิดว่ามันจะตามเราไหม ทริสหันขวับอย่าพูดแบบนั้นนะ แล้วพยายามสตาร์ทจนเครื่องติดในที่สุด ทั้งคู่ถอนหายใจแบบโล่งอกสุดๆ แล้วตอนนั้นเอง แดลี่ดันหันไปมองพี่สาวแล้วพูดขึ้นมา พี่เราควรกลับไปดูไหมทริสหันมามองแบบไม่อยากเชื่อ บ้าหรือเปล่า เมื่อกี้เราเกือบตายแล้วนะนายยังอยากกลับไปอีกเหรอ แต่แดลี่ยังยืนยันเสียงแข็ง ผมแค่ต้องรู้ให้แน่ว่ามันโยนอะไรลงไปในนั้น ถ้ามันเป็นคนจริง ๆ แล้วเราทำเฉยๆ ผมคงนอนไม่หลับแน่ ทริสถึงกับกุมขมับ โอ้ แดลี่ นายมันบ้าไปแล้ว เธอเงียบไปครู่หนึ่งก่อนถอนหายใจ และพูดแบบหมดแรง เออ เออก็ได้ แต่แค่ดูเฉยๆ แล้วรีบไปจากที่นี่เข้าใจไหม แดลี่ยิ้มบางๆ แบบโล่งใจ โอเค แค่ดู พอรถเลี้ยวกลับไปถึงโบสถ์ร้างอีกครั้ง มันดูวังเวงกว่าเดิมหลายเท่าเลยครับ ฟ้าเริ่มหม่น พระอาทิตย์ใกล้ตก ท้องฟ้าออกสีส้มอมแดงแบบหลอนๆ ทั้งคู่มองหน้ากันแบบกลืนน้ำลาย แดลี่พูดเบาๆ พี่ เดี๋ยวผมดูแป๊บเดียว ทริสส่ายหัว อย่านะแดลี่ แต่พูดไม่ทันจบ เขาก็เดินไปที่ท่อระบายน้ำนั่นแหละครับ สองพี่น้องยืนมองช่องท่อที่มืดสนิท มีแต่กลิ่นอับและเสียงลมพัดแผ่วๆที่ลอดขึ้นมา แดลี่ก้มลงส่องดู แล้วตะโกนถามไปว่า มีใครอยู่ข้างล่างไหม แต่ไม่มีเสียงตอบ มีแค่เสียงตึกตักเบาๆ เหมือนอะไรบางอย่างกำลังขยับ แดลี่บอกให้พี่สาวไปหยิบไฟฉายจากรถ ทริสยังลังเล เธอรู้สึกได้ว่ามันไม่ควรเข้าไปยุ่ง แต่แดลี่กลับยิ่งอยากรู้ ทริสพูดแซว นายจะทำอะไรแดลี่ อย่าทำตัวเหมือนพวกในหนังสยองขวัญสิ ที่ชอบอวดฉลาดแล้วไปตายก่อนเพื่อนน่ะ แต่ยังไม่ทันพูดจบ แดลี่ค่อยๆ มุดเข้าไปในท่อ มือจับขอบเหล็กไว้แน่น พี่สาวก็ช่วยจับข้อเท้าไว้ข้างนอก บรรยากาศเงียบกริบ มีแต่เสียงหายใจของเขากับเสียงหนูวิ่งเฉียดหน้า จู่ๆ หนูฝูงหนึ่งพุ่งมาไขหน้าเขาเต็มๆ แดลี่ตกใจสุดขีดร้องลั่นดิ้นไปมา จนทริสเผลอหลุดมือ ร่างของแดลี่ร่วงตุบลงไปในความมืดด้านล่าง ทริสรีบก้มลงมองถามเสียงหลง แดลี่นายเป็นไรไหม เขาตะโกนตอบขึ้นมา แต่เสียงนั้นเต็มไปด้วยความสับสน ไม่เป็นไร แค่มือถลอกหน่อย แดลี่หยิบไฟฉายที่ตกลงมาด้วย ส่องไปรอบๆ พื้นเต็มไปด้วยฝุ่นกับเศษผ้าเก่าๆ จนเขาเห็นห่อผ้าขาวกองอยู่มุมหนึ่ง มันขยับ แดลี่ค่อยๆ เดินเข้าไปใกล้ อยู่ดีๆ มือข้างในห่อก็พุ่งมาจับขาเขาไว้แน่น เขาสะดุ้งดิ้นสุดแรงก่อนจะดึงผ้าออก ข้างในคือชายคนหนึ่ง ร่างซีดขาวเหมือนศพแห้ง ใบหน้าบิดเบี้ยวด้วยความเจ็บปวด ตรงท้องมีรอยเย็บยาวตลอดแนว เหมือนใครบางคนผ่าท้องออกแล้วเย็บกลับเข้าไป ชายคนนั้นยังไม่ตาย เขาขยับปากเหมือนอยากพูดอะไรบางอย่าง เสียงเบามากจนแดลี่ต้องก้มลงไปฟังใกล้ๆ แต่ไม่ทันได้ฟังจบ เขาก็ขาดใจตายต่อหน้า แดลี่หน้าเสีย เขารู้ทันทีว่าที่นี่ไม่ใช่ที่สำหรับมนุษย์อยู่ เขาตะโกนบอกให้พี่สาวทริสไปเรียกตำรวจออกไปที่ถนนเลย ถ้าเจอใครเนี่ยให้ขอความช่วยเหลือทันที พอทริสวิ่งจากไป แดลี่เริ่มสำรวจรอบๆ ด้วยไฟฉาย เขาก้มลงจะมัดเชือกรองเท้า แล้วก็รู้สึกถึงหยดน้ำบางอย่างตกใส่หลังเท้า เขาชะงัก แล้วก็ค่อยๆ เงยหน้าขึ้น ไฟฉายค่อยๆ ส่องไปตามเพดาน และสิ่งที่เขาเห็นคือร่างคนจำนวนมากถูกเย็บติดอยู่บนผนังเต็มไปหมด บางคนถูกผ่าครึ่ง บางคนเย็บเข้าด้วยกันเป็นเหมือนงานศิลปะประหลาด ผิวหนังแห้งกรัง เหมือนมัมมี่ แต่ก็ยังเห็นใบหน้าที่เต็มไปด้วยความทรมานสุดขีด แดลี่มองไปรอบๆ ด้วยความตกใจก่อนจะส่องไฟไปเจอคู่สามีภรรยา ทั้งหมดนี้คือห้องนิทรรศการแห่งความตายที่ฆาตกรใต้โบสถ์ใช้เก็บผลงานของมันอย่างปราณีตราวกับศิลปินในนรก ทริสก็ยืนรออยู่นอกรถ สีหน้าเต็มไปด้วยความกังวล แต่ก็พยายามตั้งสติ เธอคิดในใจว่าถ้าเจอรถใครผ่านมาจะโบกขอความช่วยเหลือทันที แต่บรรยากาศรอบตัวเงียบจนน่าขนลุก แล้วอยู่ดีๆ เธอก็เห็นรถบรรทุกคันหนึ่งขับมาจากไกลๆ เสียงเครื่องยนต์ดังสนั่น หัวใจทริสเต้นแรง เธอเพ่งมอง ควันสีดำพวยพุ่งจากท่อไอเสีย สนิมจับเต็มคัน มันเหมือน มันเหมือนรถคันนั้นเลยครับ
ทริชแทบไม่คิดอะไร วิ่งพรวดกลับไปขึ้นรถรีบสตาร์ททันที แต่เครื่องกลับอืด อืด ไม่ติด มือเธอสั่นพยายามหมุนกุญแจอีกครั้ง ติดเถอะ ติดเถอะ เธอพึมพำในคอ สุดท้ายเครื่องก็ติดขึ้นมา เธอใส่เกียร์ แต่เกียร์ค้าง ตอนนั้นรถบรรทุกขับใกล้เข้ามาเต็มที เธอแทบจะร้องไห้ออกมา จนรถคันนั้นขับผ่านไปเฉยๆ ไม่ใช่รถสนิมคันนั้น เป็นรถบรรทุกอีกคันหนึ่งที่ไม่รู้เรื่องอะไรเลย เธอถอนหายใจเฮือกใหญ่ เกือบหัวใจวายแล้วเนี่ย แต่ยังไม่ทันจะหายใจทั่วท้อง จู่ๆ เงาหน้าก็โผล่มาจากกระจกอีกด้าน แดรี่ ทริสตกใจแทบกรีดขยักตัวไปชนพวงมาลัยก่อนจะหันกลับมาด่า บ้าเอ้ยนายเล่นอะไรของนายเนี่ย แดรี่ไม่ตอบ เขายืนนิ่ง เหมือนคนเห็นผีมาหมาดๆ เธอจ้องตาเขาแล้วรู้เลย มีบางอย่างผิดปกติ ทั้งคู่ขับรถต่อมาเงียบๆ แดรี่นั่งข้างๆ มองออกนอกหน้าต่างเหมือนอยู่ในภวังค์ทริชพยายามถาม เกิดอะไรขึ้นข้างล่างน่ะ นายเห็นอะไรมา แดรี่แค่ตอบเบาๆ ไม่อยากพูดถึงมัน พอเห็นป้ายร้านอาหารเล็กๆ ริมทาง เธอตัดสินใจเลี้ยวเข้าไป เพราะต้องโทรศัพท์แจ้งตำรวจ ทันใดนั้น รถบรรทุกคันนั้นขับผ่านหน้าร้านไปพอดี แล้วมันชะลอรถเหมือนจะถอยกลับมา แดรี่กับทริชรีบผลักประตูวิ่งเข้าไปในร้าน พูดเสียงสั่น โทรหาตำรวจเร็ว มีคนจะฆ่าเรา พนักงานตกใจ รีบหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาโทร แต่แดรี่ยังคงนิ่ง เหม่อลอยเหมือนสมองดับชั่วขณะ ทริชโมโหสุดๆ ผลักน้องชายไปติดผนัง ตั้งสติหน่อยสิ นายเห็นอะไรมากันแน่ ทันใดนั้นเสียงโทรศัพท์ในร้านก็ดังขึ้น แดรี่มองหน้าพี่สาวก่อนจะค่อยๆ รับสาย เสียงปลายสายเป็นหญิงสูงวัย น้ำเสียงเยือกเย็นแต่จริงจัง เธอชื่อแดรี่ใช่ไหม ฟังให้ดีนะ สิ่งที่พวกเธอเจอมันไม่ใช่คน มันได้กลิ่นของความกลัว และมันเลือกเหยื่อจากกลิ่นนั้น เสียงหญิงคนนั้นเริ่มสั่นนิดๆ เหมือนรู้ว่าเวลาใกล้หมด มันต้องการตัวเธอ ผู้ชายที่ชื่อแดรี่จำไว้ ถ้าได้ยินเพลงนี้เมื่อไหร่ ให้หนีทันที แล้วเธอก็เปิดเพลงให้ฟัง เพลงประจำปีศาจนั่นคือ Jeepers Creepers Where'd Ya Get Those Peepers มันคือเพลงแจ๊สยุคเก่า เสียงสดใส แต่ฟังแล้วหลอนจับใจ ทริชขนลุกไปทั้งตัว แดรี่ค่อยๆ วางสาย สีหน้าเต็มไปด้วยความไม่เชื่อ งมงายทั้งนั้น เขาพูดเสียงแข็ง ไม่มีทางที่มันจะรู้จักชื่อฉันได้ แล้วเขาก็ตัดสายด้วยความโมโห ท่ามกลางอากาศในร้านที่เงียบงัน จนได้ยินแต่เสียงเพลงในหัว และจากตรงนี้แหละครับ ที่หนังเริ่มพาเราเข้าสู่ช่วงเวลาแห่งการล่าเต็มตัว เพลงนั้นจะกลายเป็นสัญญาณแห่งการตายทุกครั้งที่มันดังขึ้น หมายความว่า The Creeper กำลังอยู่ใกล้แล้ว ไม่นานตำรวจท้องที่ก็มาถึงเพื่อสอบถามเรื่องราว ทั้งคู่เล่าทุกอย่างที่เห็นในโบสถ์ตั้งแต่ชายขับรถบรรทุกไปจนถึงศพคู่รักที่ถูกเย็บเข้าด้วยกัน ตำรวจฟังแล้วไม่ค่อยเชื่อ เพราะคิดว่าเป็นเรื่องเหลวไหล หรืออาจมีคนล้อเล่น เนื่องจากทีมตรวจสอบที่ไปโบสถ์รายงานกลับมาว่าศพทั้งหมดกลายเป็นกระดูกแห้งแล้ว ฟังดูเหมือนสถานที่นั้นถูกทิ้งร้างมาหลายสิบปี แดรี่ที่ได้ยินก็ถึงกับสติหลุด เพราะรู้ว่าเขาเพิ่งเห็นศพที่เพิ่งโดนฆ่าสดๆหมาดๆแล้วจะกลายเป็นกระดูกได้ยังไง ทันใดนั้น พนักงานหญิงคนหนึ่งก็วิ่งเข้ามาบอกว่า นั่นรถพวกคุณใช่ไหม มีผู้ชายคนหนึ่งเพิ่งไปค้นของในรถ ทุกคนวิ่งออกไปข้างนอก พนักงานเล่าต่อว่า ชายคนนั้นเอาหน้าเข้าไปสูดดมผ้ากับของส่วนตัวของสองพี่น้อง เหมือนพยายามจำกลิ่น แดรี่ถึงกับพูดเสียงดังว่า เห็นไหม ตอนนี้เชื่อหรือยังว่ามันกำลังตามล่าเรา เพราะเราเห็นสิ่งที่ไม่ควรเห็นเข้าแล้ว เขาชี้ให้ตำรวจดูรอยนิ้วมือที่เหลือไว้รอบตัวรถ แต่ตำรวจตอบกลับอย่างไม่ใส่ใจ เราส่งคนไปเก็บหลักฐานไว้แล้ว ลายนิ้วมือมันถูกเก็บไปก่อนหน้านี้ นั่นยิ่งทำให้แดรี่รู้ว่าพวกตำรวจยังไม่เข้าใจอันตรายที่กำลังจะมาเลย เมื่อไม่มีทางเลือกทั้งคู่จึงขับรถออกจากร้าน โดยมีรถตำรวจสองนายขับตามมาคุ้มกันหนึ่งชายหนึ่งหญิง ขณะขับไปแดรี่กับทริชเริ่มถกกันเรื่องที่ไม่เข้าใจว่าทำไมไอ้บ้านั้นถึงวนกลับไปที่โบสถ์แล้วกลับมาหาเราได้ไวขนาดนั้น ทันใดนั้น วิทยุในรถของตำรวจรายงานเข้ามา มีเหตุไฟไหม้ที่โบสถ์ร้าง ซึ่งเป็นที่เดียวกับที่สองพี่น้องเพิ่งเจอศพมาก่อนหน้านี้ บนรถของสองพี่น้อง บรรยากาศเริ่มผ่อนคลายลงเล็กน้อย ทริชเลยเปิดวิทยุฟังเพลงให้หายเครียด แต่บังเอิญไปเปิดเจอเพลงเก่าๆ ที่มีเนื้อร้องว่า Jeepers Creepers where did you get those eyes? แดรี่ตกใจสุดขีด เพราะนี่คือเพลงที่หญิงลึกลับในโทรศัพท์เคยเตือนเขาไว้ก่อนหน้านี้ ว่าทุกครั้งที่ได้ยินเพลงนี้จะต้องมีคนตาย เขาพยายามให้พี่สาวฟังดีๆ แต่ทริชกลับคิดว่าเป็นเรื่องบังเอิญ แล้วทั้งคู่ก็เถียงกันไปมา ไม่รู้เลยว่าเสียงลางร้ายนั้นกำลังบอกล่วงหน้าถึงสิ่งที่จะเกิดขึ้น ขณะขับไปเรื่อยๆ รถตำรวจที่ขับตามหลังอยู่ก็ถูกบางสิ่ง ร่วงลงมาจากฟ้า เสียงดังโครม พร้อมกับร่างของมัน เงาสีดำปีนขึ้นไปบนหลังรถตำรวจ แล้วฉีกหัวของตำรวจชายออกจากบ่าในพริบตาเดียว หัวของเขาถูกโยนลอยผ่านหน้ารถของแดรี่กับทริชไปอย่างแรงจนกระจกแทบแตก สองพี่น้องรีบจอดรถ ทริชเปิดประตูออกไปพร้อมตะโกนเรียกเจ้าหน้าที่ แต่สิ่งที่เธอเห็นคือ หัวของตำรวจชายคนนั้นหล่นอยู่ตรงพื้นข้างหน้าเธอ ดวงตาลืมโพลงแดรี่รีบดึงพี่สาวกลับเข้ารถ แต่ทั้งคู่ยังตกใจเกินกว่าจะขับหนีได้ พวกเขามองออกไปเห็นชายขับรถบรรทุก ตัวประหลาดในเสื้อโค้ทหนังยาว เดินออกจากรถตำรวจอย่างใจเย็น มันก้มลงหยิบหัวตำรวจขึ้นมา แล้วจูบปากกับหัวนั้นอย่างแปลกประหลาด ทริชถึงกับร้องไห้สะอึกสะอื้น เพราะสิ่งที่เห็นมันไม่ใช่แค่ฆาตกรโรคจิต แต่เหมือนปีศาจที่มีความหลงไหลในศพ แล้วภาพต่อมาก็ยิ่งชัด มันไม่ได้จูบ แต่มันกัดลิ้นของตำรวจออกมา เหมือนกำลังกินอะไรบางอย่างจากในนั้น แดรี่ตะโกนลั่น ขับรถออกไปเดี๋ยวนี้ จากนั้นทริชเหยียบคันเร่งหนีสุดชีวิต ขณะที่ The Creeper ค่อยๆ ลากศพตำรวจทั้งสองคนขึ้นท้ายรถบรรทุกของมันอย่างใจเย็น ก่อนขับหายไปในความมืดของถนนชนบท แดรี่กับทริชก็ขับรถหนีมาไกลพอสมควร แดรี่ยังอยู่ในอาการตกใจไม่หาย เขาพยายามบอกให้พี่สาวให้ขับรถช้าลงหน่อย เพราะกลัวว่ามันจะเกิดอุบัติเหตุ แต่ทริชกลับรำคาญ บอกว่านายอยากขับก็ลงมาขับเองสิ บรรยากาศในรถเริ่มเต็มไปด้วยความเครียด ทั้งคู่เริ่มเถียงกันเล็กๆ ก่อนทริชจะถอนหายใจ แล้วจอดรถข้างทางเพราะเห็นบ้านหลังหนึ่ง ตั้งอยู่ลึกเข้าไปในสวนต้นไม้ บ้านไม้เก่าที่ดูมีคนอยู่ ทั้งคู่ลงจากรถเดินเข้าไปเคาะประตู หวังจะขอยืมโทรศัพท์เพื่อแจ้งตำรวจให้มาช่วย หญิงชราคนหนึ่งเปิดประตูออกมาด้วยสีหน้าเฉยๆ แดรี่กับทริชรีบพูดว่าเราต้องใช้โทรศัพท์ด่วนเลย มีคนถูกฆ่าตายนะ แต่หญิงชราก็ตอบเสียงเรียบว่า โทรศัพท์ฉันไม่มีหรอก แล้วถึงมีตำรวจก็ไม่ข้ามเขตมาช่วยหรอก เธอพูดด้วยน้ำเสียงที่แปลกเหมือนรู้ว่าพื้นที่นี้ไม่มีใครกล้าเข้ามา ทริชพยายามอ้อนวอนอีกครั้ง แต่หญิงชราก็แนะนำว่าไปแจ้งนายอำเภอที่เมืองโน้นสิ ระหว่างที่พูดคุยกัน แดรี่ดันสังเกตเห็นแมวตัวหนึ่งบนขอบหน้าต่าง เขาเลยถามแบบสุภาพว่า คุณเลี้ยงแมวไว้กี่ตัวแล้วครับ หญิงชราตอบว่า ก็สองตัวไง แต่พอทั้งคู่จะเดินกลับไปที่รถ แล้วหันกลับมามองอีกที กลับเห็นว่าในบ้านและรอบๆรั้วเต็มไปด้วยแมว ทุกตัวส่งเสียงขู่พร้อมกันหมด เหมือนกลัวอะไรบางอย่างกำลังเข้าใกล้ เสียงขู่ของแมวเงียบลงกระทันหัน ก่อนหญิงชราจะพูดเบาๆว่า พวกเธอ พาคนอื่นมาด้วยเหรอ แดลี่หันไปมองตามสายตาหญิงชรา แล้วก็เห็นบางสิ่ง ยืนอยู่ริมรั้ว ร่างสูง ใส่เสื้อโค้ทหนังยาว มันคือฆาตกรขับรถบรรทุกคนนั้น หญิงชราหยิบปืนลูกซองขึ้นมาช้าๆ แล้วเดินออกไปที่หน้าบ้าน เธอตะโกนเสียงสั่นว่า แกมีเวลาสิบวินาที ออกไปจากบ้านฉันเดี๋ยวนี้ สิ้นคำขาด เสียงปืนก็ดังขึ้น ปั้ง กระสุนเจาะร่างมันเต็มๆ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือมันบินขึ้นไปบนหลังคาบ้านแทน หญิงชราตกใจ เธอพูดกับสองพี่น้องว่า ฉันต้องเข้าไปในบ้านก่อน แมวฉันอยู่ในนั้น แดรี่กับทริชพยายามห้ามเธอแต่เธอไม่ฟัง รีบเดินเข้าไปพร้อมปืน ไม่กี่วินาทีต่อมา เสียงปืนดังขึ้นอีกครั้ง ปั้ง แล้วก็เงียบ แดรี่กับทริชเดินเข้าไปช้าๆ พอถึงหน้าบ้านเห็นหญิงชราเดินออกมาจากประตูช้าๆ แต่สิ่งที่ทำให้ทั้งคู่ช็อกคือ ร่างของหญิงชราโดนยกขึ้นจากพื้น ในมือของ Jeepers Creepers มันจับคอหญิงชราห้อยอยู่กลางอากาศ เดินออกมาช้าๆจากเงามืด แสงไฟสลัวสลัวส่องให้เห็นใบหน้าของมันชัดๆ เป็นครั้งแรก ฟันแหลมเหมือนสัตว์กินเนื้อ และที่แผ่นหลังมีรอยพับเหมือนปีกซ่อนอยู่ มันโยนร่างหญิงชราทิ้งกับพื้นเหมือนของไร้ค่า แล้วหันมามองสองพี่น้องตรงๆ ทริชรีบสตาร์ทรถแต่รถดันเข้าเกียร์เดินหน้าไม่ได้ทำได้แค่ถอยหลังเท่านั้น เธอจึงค่อยๆ ถอยหนีไปเรื่อยๆ โดยที่เจ้าปีศาจเดินเข้ามาช้าๆ แดรี่ตะโกน อย่าหยุดนะ ถ้าเข้าเกียร์ได้เมื่อไหร่ ชนมาเลย ทริชสูดหายใจลึก ขับถอยไปอีกนิด แล้วเหยียบคันเร่งพุ่งเข้าชนเต็มแรง แต่ปีศาจกลับกระโดดหลบได้อย่างไม่น่าเชื่อ ทั้งคู่มองมันนิ่งๆ รอให้มันเดินกลับมาใกล้รถอีกครั้ง แดรี่พูดเสียงเข้มว่า คราวนี้ชนมันให้ตายไปเลย ทริชเหยียบคันเร่งสุดแรง โครม รถพุ่งชนปีศาจเต็มๆ เธอไม่หยุดแค่นั้น ถอยหลังเหยียบซ้ำอีกหลายครั้ง จนร่างมันแน่นนิ่งอยู่กลางถนน แดรี่หอบหายใจหนักบอกว่า พอเถิดมันตายแล้ว ทั้งคู่มองร่างมันผ่านกระจกหน้ารถ มันนอนนิ่งอยู่กลางถนน ก่อนที่จู่ๆแผ่นหลังของมันจะขยับ แล้วปีกสีดำทมิฬงอกออกมาอย่างช้าๆ ทริชถึงกับพูดไม่ออก เธอจ้องมันนิ่งด้วยความกลัวสุดขีด แล้วเหยียบคันเร่งเหยียบซ้ำอีกครั้งหนึ่ง ขับผ่านร่างมันไปโดยไม่เหลียวหลัง แดรี่กับทริชขับรถเข้ามาถึงสถานีตำรวจในเมืองเล็กๆ ทั้งสองคนดูหมดแรง แต่ยังพยายามมีสติ หวังจะขอความช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่ให้เร็วที่สุด ทันทีที่เข้าไปข้างใน บรรยากาศเต็มไปด้วยความชุลมุน มีเจ้าหน้าที่หลายคนเดินไปเดินมา เสียงโทรศัพท์ดังไม่หยุด พวกเขารีบเข้าไปเล่าเหตุการณ์ทั้งหมดทั้งเรื่องศพในโบสถ์และสิ่งที่ไล่ล่าพวกเขามา แต่ยังไม่ทันจะพูดอะไรจนจบ หญิงลึกลับคนนั้นจากโทรศัพท์ก่อนหน้า ก็เดินเข้ามาในสถานี หญิงลึกลับคนนี้ชื่อว่าจีเซล หน้าตาเธอดูซีดเซียวเหมือนคนที่ผ่านอะไรสยองมาเยอะ เธอมองแดรี่กับทริชด้วยสายตาที่ทั้งสงสารและหวาดกลัว เธอพูดเสียงเบาแต่ชัดเจนว่า ระวังสิ่งที่บินมาในความมืด มันเลือกเหยื่อจากกลิ่นของความกลัว เธอหันไปสบตากับแดรี่ และพูดตรงๆว่ามันเลือกนายแล้ว มันจะไม่หยุดจนกว่ามันจะได้ในสิ่งที่มันต้องการ แดรี่กับทริชมองหน้ากันอย่างไม่เข้าใจ จีเซลเลยอธิบายต่อว่าทุกครั้งที่มันตื่นขึ้นมา มันจะออกล่าเป็นเวลา ยี่สิบสาม วัน ทุกๆ ยี่สิบสาม ปี ก่อนจะกลับไปจำศีลอีกครั้ง มันกินปอดเพื่อหายใจ กินตาเพื่อมอง ทุกอวัยวะที่มันกลืนเข้าไป จะกลายเป็นส่วนหนึ่งของมัน เธอพูดพร้อมมือสั่นๆ เหมือนเห็นภาพนิมิตซ้ำในหัว ฉันฝันเห็นนาย แดรี่ นายกรีดร้องด้วยความเจ็บปวด และมีเพลงหนึ่งดังอยู่ในฉากนั้น บรรยากาศรอบตัวเงียบลงจนได้ยินเสียงไฟฟ้าสั่น ก่อนที่ไฟทั้งสถานีจะดับวูบ ทันทีที่ไฟดับ เสียงวิทยุและไฟฉายเริ่มเปิดสลับกัน เจ้าหน้าที่ตำรวจรีบแยกย้ายกันไปตรวจห้องขัง หนึ่งในตำรวจเดินถือไฟฉายไปตามทางเดินทีละห้อง ไล่เช็คนักโทษทีละคน เขาเดินมาถึงห้องสุดท้าย พบว่าประตูกรงเหล็กบิดงอเหมือนโดนแรงมหาศาลงัดออกจากข้างใน เขายกไฟฉายขึ้นส่อง แล้วเห็นภาพที่ไม่มีวันลืม ในห้องนั้นมีเงาตะคุ่มของบางสิ่ง มันก้มหน้าอยู่ข้างศพนักโทษกำลังกัดกินเนื้ออย่างกระหาย แสงไฟส่องไปโดนมันพอดี เผยให้เห็นผิวหนังหนาเป็นเกล็ดดำๆ มีปีกพับอยู่ด้านหลัง มันคือปีศาจครีเปอร์ ตำรวจคนนั้นรีบยิงใส่มันทันที ปัง ปัง แต่กระสุนเหมือนโดนเหล็กครับ มันไม่สะทกสะท้านเลยสักนิด ก่อนที่มันจะพุ่งใส่แล้วกัดแขนเขาขาดในพริบตา เสียงกรีดร้องดังลั่นทั่วสถานี ตำรวจที่เหลือตกใจ รีบวิ่งเข้ามา พยายามพาแดรี่ ทริช และจีเซลไปหลบในห้องด้านในเพื่อความปลอดภัย แต่จีเซลกลับพูดเสียงเข้ม อย่าเข้าไปในห้องนั้น ฉันเห็นในฝัน มันจะเจอพวกคุณจากกลิ่นความกลัว เธอพูดไปน้ำตาก็เริ่มคลอ เพราะรู้ว่าภาพในนิมิตนั้นกำลังจะเกิดขึ้นจริง ข้างนอกเสียงปืนดังสนั่น วิทยุเริ่มรายงานว่า ยิงไม่เข้า มันมีปีก มันบินได้ ระวังบนเพดาน มันอยู่เหนือหัวพวกเรา เสียงนั้นขาดหายไปอย่างกระทันหัน เหมือนคนพูดโดนลากออกจากไมค์กลางอากาศ เจ้าหน้าที่อีกคนที่ถือปืน เดินช้าๆ ออกไปตรวจทางเดินตามคำสั่งหัวหน้า ทุกอย่างเงียบจนได้ยินเสียงลมหายใจของตัวเอง ทันใดนั้นเสียงแกรกดังขึ้นมาจากด้านบน เขาเงยหน้าขึ้น แล้วมันอยู่บนเพดาน ปีศาจครีเปอร์กระโดดลงมาจากข้างบนอย่างเร็ว มันเอากรงเล็บทะลุหน้าอกของตำรวจคนนั้น ควักหัวใจออกมาต่อหน้าต่อตา เลือดพุ่งกระเซ็นเต็มพื้น และแสงไฟฉายจากร่างเขาที่ตกลงมาส่องทะลุรูบนอกเหมือนไฟลอดผ่านหัวใจที่หายไป เสียงปืนดังระงม ปั้ง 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 ทุกคนกราดยิงไปทั่วทางเดิน แต่ไม่มีใครรู้ว่ามันอยู่ตรงไหน มันบินวนอยู่เหนือหัวพวกเขา เสียงปีกกระพือดังก้องในความมืด ตอนนี้แดรี่กับทริชหนีขึ้นมาบนชั้นบนของสถานีตำรวจ พร้อมกับจีเซล หญิงลึกลับที่ดูเหมือนรู้ทุกอย่างล่วงหน้า แดรี่นี่เริ่มทนไม่ไหวแล้วครับ เขาหันไปถามจีเซลเสียงสั่นว่า คุณรู้อยู่แล้วใช่ไหมว่าจะเกิดอะไรขึ้น น้ำเสียงตอนพูดนี่ทั้งโกรธทั้งกลัวปนๆกัน ส่วนจีเซลก็ไม่ตอบตรงๆ เธอแค่ทำหน้าหนักใจ เหมือนรู้แต่พูดไม่ได้ แดรี่ถามต่ออีกว่า แล้วคนที่คุณเห็นในฝัน คนที่กรีดร้อง ท่ามกลางเสียงเพลง Jeepers Creepers นั่นน่ะ มันคือใครกันแน่ จีเซลเงียบไปสักพัก แล้วหันไปมองทริชแทนครับ ตอนนั้นแดรี่ถึงกับหน้าเสีย เหมือนใจหล่นไปอยู่ตะตุ่มเลย เขาเริ่มถามเสียงสั่นว่า ความฝันของคุณเคยผิดพลาดบ้างไหม แต่ยังไม่ทันที่จีเซลจะตอบ เสียงปีกกระพือก็ดังขึ้นมาจากด้านล่าง พร้อมเสียงเหล็กเสียดกัน กึกกึก ไอ้ปีศาจนั่นมันมาถึงแล้วครับ จีเซลรีบตะโกนหนีขึ้นไปข้างบน แล้วพยายามสวดมนต์ป้องกันตัวเอง แต่ยังไม่ทันจบคำเลย เงาดำใหญ่โตโผล่มาจากด้านหลัง ฟึบมันกระชากผมของเธอขึ้นมา สูดดมกลิ่นจากหัวจรดเท้า แล้วกลับปล่อยเธอไปเฉยๆ ตอนนั้นคือบอกได้เลยครับ ขนลุกทั้งตัว เพราะมันเหมือนกำลังเลือกเหยื่ออยู่จริง ๆ ทริชกับแดรี่หนีเข้าไปในห้องที่มีกระจกสองด้าน เหมือนห้องสังเกตการณ์ของตำรวจ แต่พอทั้งคู่หันกลับมา เห็นเจ้าปีศาจยืนอยู่อีกฝั่ง มันเอามือแตะกระจกเบาๆ แล้วค่อยๆ สูดลมหายใจเข้าลึกๆ ราวกับกำลังดมกลิ่นของจิตใจ มันพุ่งทะลุกระจกเข้ามา เสียงแตกดังสนั่น เพลง จากนั้นก็จับทั้งคู่ไว้แน่นเลยครับ มันดมกลิ่นตัวทริชก่อน แล้วก็ปล่อยเธอไป จากนั้นหันมาหาแดรี่แทน ทริชร้องลั่น เอาฉันไปแทนเขาได้โปรด แต่ปีศาจไม่สนเลยครับ มันแค่จ้องหน้าแดรี่ แล้วสูดกลิ่นที่ใบหน้าเขาช้าๆ เหมือนกำลังพูดด้วยสายตาว่า นายคือคนที่ฉันต้องการ ตอนนั้นคือใจผมหล่นเลยครับ บอกตรงๆว่าเห็นใจสุดๆ เพราะแดรี่แทบไม่ทำอะไรผิดเลย แต่ชอบทำตัวอวดฉลาดแถมสอดรู้สอดเห็น <laughs> จากนั้นมันกางปีกออกเต็มตัว เสียงเหมือนหนังสัตว์ปีกยักษ์ขยับ ฟึบ ฟึบ แล้วบินพาแดรี่ออกไปทางหน้าต่าง ตำรวจกรูกันเข้ามาไม่ทันเลยครับ มีแต่เสียงกรีดร้องของทริชที่ดังลั่นสถานี รุ่งเช้า ทริชนั่งนิ่งอยู่ในโถงสถานี สีหน้าเหมือนคนหมดแรงชีวิต จิเซลเดินมาหา พูดเบาๆว่า พ่อแม่เธอมารอรับหน้าสถานีแล้ว ทริชหันมามองจิเซล แล้วถามเสียงสั่นว่า ที่คุณบอกว่าได้ยินเสียงกรีดร้อง คุณเห็นอะไรในฝันกันแน่ จิเซลมองหน้าเธอสักพัก แล้วพูดช้าๆว่า ฉันก็แค่ยายแก่บ้าๆคนหนึ่งเท่านั้นแหละ กล้องค่อยๆ เคลื่อนออกมานอกสถานี เห็นทริชยืนเงยหน้ามองฝูงอีกาที่บินผ่านหัว เสียงเพลง Jeepers Creepers Where You Get Those Eyes ดังขึ้นช้าๆ ภาพตัดมาที่โกดังเก่าในเงามืด กล้องเลื่อนเข้าไปเรื่อยๆ จนได้ยินเสียงหวีด เสียงกรีดร้องของแดรี่ สุดท้ายเราเห็นร่างของแดรี่ถูกถลกหนังหลังออก ดวงตาถูกควัก แล้วเย็บเข้าที่เบ้าตาของปีศาจตนนั้น มันเงยหน้ามองกล้อง และตอนนั้นเองเรารู้เลยว่า ปีศาจมันใช้ดวงตาของแดรี่เพื่อมองโลกอีกครั้ง เพลง Jeepers Creepers ยังดังต่อเนื่องก่อนที่ภาพจะค่อยๆ มืดลง และหนังตัดจบแบบเย็นยะเยือกสุดๆ <laughs> แดรี่นี่เรียกได้ว่า ซวยเพราะความอยากรู้อยากเห็นแท้ๆครับ ดื้อดันทุรัง ไม่ฟังพี่สาว ชอบทำตัวอวดฉลาด แถมสอดรู้สอดเห็น <laughs>